เคยได้ยินคนหลายคนพูดว่าทุกข์เป็นยังไงหาไม่เจอ หาไม่เจอ เพราะ ไม่เข้าใจหา ยังไม่รู้ตัวเองว่าเกิดมาแล้วมีความทุกข์แบบไหน ความทุกข์เป็นเช่นไร เพราะอะไร เพราะไม่มีสมาธิที่จะรู้ทุกข์ เพราะฉะนั้นจึงมีการรักษาศีลจิตตภาวนา และจึงทำสมาธิเพื่อกำหนดรู้ทุกข์ เห็นทุกข์ในขันธ์ห้า เห็นภัยในการเกิด เห็นตัณหา ไม่เข้าใจตัณหาอุปทาน คำว่าตัณหาคืออะไร ก็ไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าบอกตัณหาเป็นทุกข์ ไม่เข้าใจ เพราะไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับ ว่าตัวเองมีทุกข์ ไม่ยอมรับในตัณหาตน จึงเรียกว่าสักกายทิฏฐิ หรือเรียกว่ามานะทิฏฐิก็ได้ มีความถือ นี่แหละเขาเรียกว่า ความถือตน มีความทุกข์ มีตัณหาแต่ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับในตน ไม่เข้าใจคำว่าตัณหา ตัณหาคืออะไร ตัณหาอย่างที่อธิบายคราวที่แล้วก็เรื่อง กิเลส อุปกิเลส อารมณ์ต่างๆเนี่ย ที่มันเกิดขึ้น ทำไมถึงไม่เข้าใจ เพราะว่าเราไม่ได้หยุด หลับตารักษาศีลภาวนา ไม่หยุด ก็คือทำอะไรก็แล้วแต่ตามสบาย จะฆ่าสัตว์ตัดชีวิต จะดื่มเหล้า จะเล่นอะไรก็แล้วแต่ตามใจตน จึงไม่มีคำว่าหยุดนะ เขาเรียกว่าทำตามตัณหา เมื่อเราหยุดดูหันหน้า มีการฉุกคิด มีสติระลึกรู้ ระลึกได้ ว่าขณะนี้เรากำลังประมาทอยู่ เรากำลังใช้ชีวิตอย่าง คนประมาท มีความเพลิดเพลิน โดยที่ ไม่รู้สึก ไม่รู้ว่าจะตายวันตายพรุ่ง ถ้าใครก็แล้วแต่เห็น เห็นแล้วว่า เห็นว่าตนเองนี่ใช้ชีวิตด้วยความประมาท เห็นว่าตน กำลังเกิดมาอายุ ป่านนี้แล้ว ยังไม่มีที่พึ่งทางใจ อายุขนาดนี้แล้วยังไม่มีรู้แก่นธรรม ยังไม่เข้าใจธรรมะ ยังไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนาสอน อะไร หรือว่าสอนแต่การทำบุญให้ทาน นั่นแหละทำให้คนที่กำลังคิดเช่นนั้น เริ่มประมาท ประมาทในชีวิต อย่างที่บอก การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้เป็นวัฏจักร ที่การสวดมนต์เย็นที่ว่าภวะ ภวะคือภพ ทุกทุกภพ ทุกทุกภพที่เราเกิด ยัตถชาโตภะเวภะเว ทุกทุกภพที่เราเกิด เนี่ยสวดมนต์แปล ตอนเย็นเนี่ย ยัตถชาโตภะเวภะเวภะเวภะวะภวะคือภพแปลว่าภพ ภพก็คือ สามอย่าง ที่ พิมพ์บรรยายแต่ว่าไม่ไหวพิมพ์ไม่ไหวมันเยอะเกินอธิบาย เยอะแยะ ให้เรารู้ว่า ภพ คือ สิ่งที่อาศัยอยู่ ได้แก่อะไรกามภพรูปภพอรูปภพ วรรณกรรมเรื่องแรกในพระพุทธศาสนาของไทย เรื่องไตรภูมิพระร่วงกล่าวถึงเรื่องภพ เรื่องภูมิ ภพทั้งสามเพื่อสอนประชาชน เมื่อเจ็ดร้อยปีก่อน เจ็ดร้อยกว่ากว่ากว่าปีก่อน ก็ถ่ายทอดเรื่องราวสอน ประชาชนให้รู้จักบุญจักบาป เพราะว่า เหตุที่ การศึกษา การศึกษาไม่สามารถที่จะเข้าถึง คนชั้นล่าง ถึง โดยเฉพาะยุคก่อนเป็นยุคของศักดินา คนชั้นสูงจึงได้เรียนหนังสือคนชั้นล่างก็เป็น เรื่องของชาวบ้านที่ต้องทำไร่ไถนา ขาดการศึกษา เพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าวิปัสสนากรรมฐาน ที่เราพูดศัพท์กันเนี่ย ต้องเป็นผู้รู้ผู้ที่เข้าใจผู้ที่สนใจจึงต้องรู้เรียนรู้โดยเฉพาะ จะมีก็พระภิกษุ การเผยแผ่ธรรมะในยุคก่อนจึงยาก ก็จึงรู้เรื่องบุญกุศลเรื่องบาปเรื่องบุญในอดีต สอนง่าย อย่าไปฆ่าสัตว์นะมันบาปเราตกนรกเรื่องพูดเรื่องนรกพูดเรื่องสวรรค์ ไปทำบุญนะง่าย เพราะเป็นการปกครองด้วยหลายอย่าง เข้ากับภาคพื้น เรื่องพุทธพราหมณ์ผี เพราะฉะนั้น เรื่องภพก็คือ กามภพรูปภพอรูปภพ ภพก็คือหลักใหญ่ๆภูมิก็คือ มีภพแล้วยังมีภูมิ ภูมิก็คือที่เกิด ในภพนั้น จึงมีสิบเอ็ดภูมิ กามภพนี่ อย่างเช่น มนุษย์ นรกสวรรค์ เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นกามภพ เราเกิดมาเนี่ยเราเกิดขึ้นมาในโลกจึงเป็นกามภพ เพราะต้องอาศัยกาม อาศัยกามในการเกิดเห็นไหม อาศัยกามก็คือพ่อแม่ ยังมีการเสพกาม เรียกว่ากามคุณอาศัยกามคุณยังเจริญด้วยกามคุณ ยังมีการเสพกามยังมีกามคุณ แม้แต่ร่างกายเราเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ย ก็อาศัยการเกิดรวมขึ้นของพ่อแม่อาศัยอะไรอาศัยกาม จึงเป็นกามกามภพ มี นรกสี่ภูมิ ใหญ่ๆ สวรรค์อีกหกชั้นมนุษย์ที่เราเกิดเนี่ยคือแดนของมนุษย์เขาเรียกว่าภูมิที่มาเกิดเนี่ย สัตว์ทั้งสามทั้งสิบเอ็ดภูมิที่ว่ามาเนี่ย หก คือสวรรค์หกชั้น มนุษย์หนึ่ง นรกสี่ ก็เป็นสิบเอ็ด เขาเรียกสิบเอ็ดภูมิเป็นดินแดนที่เกิดร่วมกันก็คือภพทั้งสามเป็นกามเทียนที่เรียกว่ากามภพ เพราะยังมีกาม ยังต้องเสพกามยังต้องอาศัยกาม จึงมีตันเขาเรียกว่าตัณหาอุปาทานก็ยังคือยังมีอารมณ์นั่นแหละ สาเหตุที่เรียก กามภพเพราะยังมีอารมณ์เป็นกาม ยังมีอุปกิเลส จึงเป็นแหล่งเดียวกัน คนไม่แปลกเพราะว่าบางคนเกิดมาทำไมเห็นผีเห็นสางทำไมเห็นเทวดาเวลาเรานั่งสมาธิ ทำไมค้นพบกับนิมิต ที่เห็นเทวดาได้ที่เห็นนางฟ้าได้ที่เห็น นรกได้เห็นสัตว์นรกได้เพราะ มันเป็นเรื่องของภพเดียวกัน เราสามารถถ้าจะบอกว่าเป็นพี่น้องเพื่อนร่วมบ้าน บ้านเดียวกัน ร่วมประเทศเดียวกัน โอกาสที่เราจะเจอกันนี่มันง่ายเดี๋ยวบอกว่าโลกมันกลม แต่ภพนั้นง่ายกว่า เห็นไหมที่เราไหว้ศาลตะปูไหว้ อะไรศาลพระภูมิ ไหว้บรรพบุรุษ ไหว้ ต้นไม้ไหว้จอมปลวก ในสังคมเนี่ยเราเห็นกันบ่อยๆเนี่ย เพราะเชื่อว่าเทวดามาอาศัย ภาษาบาลีบอกภวะคือภพ ภพที่รวมเป็นใหญ่ๆ ภูมิก็คือ แหล่งสถานที่ ที่เกิด เราเกิดเป็นมนุษย์คือศูนย์กลาง เพราะมีธาตุทั้งสี่ ก็คือมีร่างกายนั่นแหละ ผลมาจากอะไร ผลมาจากกาม พ่อแม่รักกัน ชอบกัน แต่งงานกัน ผสมพันธุ์กัน ก็ไม่ต่างจากสัตว์อื่น เมื่อผสมกันแล้วก็เกิดมาเป็นเรา ที่เราเป็นใครอ่ะ ร่างกายเรานี่ก็สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ ใครก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่า แม่ของแม่ของแม่ของแม่ทวด ซุปเปอร์ทวด พ่อก็ของพ่อของพ่อของปู่ทวด ซุปเปอร์ทวด เรียกว่าเป็น โลหิต สายโลหิต ที่หลอมรวมกันมา แล้วก็มาตกมาถึงเรา เมื่อเรามีครอบครัว เราแต่งงาน ก็จะมีต่อไปอีก ให้เราคิดถึงร่างกายเราว่าเนี่ยความเป็นมา เราจึงไม่รู้ว่า บรรพบุรุษเราที่ตกทอดมาถึงเราเนี่ยเรียกว่า สายเลือด ไม่รู้ว่า โรคเก่าโรคหลัง ในอดีตเนี่ยมันส่งผลมาถึงอะไรเราบ้าง พอเรามาเกิดนี่จึงเป็นโรคนั้นโรคนี้ เพราะมันเป็นการผสม มาก่อนเขาเรียกว่ากรรม อ้าว จะบอกว่าพันธุกรรม โรคทางพันธุกรรม มันตกทอดมามา ถ้าเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานเราจะระลึกไปถึงเนี่ยถึงร่างกาย ระลึกไปเรื่อยๆเราจะเห็น เพราะฉะนั้นเรานั่งสมาธิเราจะ ทำการสิ่งใด เราก็จะเห็นการบวงสรวงการกราบไหว้ ฟ้าดินกราบไหว้เทวดากราบไหว้พญานาคหรือพญาครุฑหรืออะไรก็แล้วแต่ใน ใน สากล ของโลกนี้ จึงมีการเชื่อมต่อระหว่างภูมิ สวรรค์ก็จึง เป็นผู้ทำบุญเยอะ เป็นกุศลมาก ก็ไปประเกิดบนสวรรค์ ก็เป็นโดยธรรมชาติเพราะอะไรเพราะสวรรค์ก็ยังมีกามก็คือมีกามคุณก็ยังมีการเสพกามเช่นเดียวกัน มีอารมณ์ คำว่ามีอารมณ์ก็คือยังมีความรักความใคร่ อย่างในตำนานเนี่ยในกล่าวถึงเรื่องสวรรค์เนี่ย สวรรค์จาตุมมหาราชจึงมีการเสพตามองกัน การใช้สายตาจ้องมองแล้วก็สามารถมีลูก เกิดเป็นความใคร่เป็นความรัก กล่าวสวรรค์ไว้ชัดเจนก็คือ และที่สำคัญก็คือพญาสวัสดิมาร สวัสดิมารก็จะไป ในตำนานกล่าวว่า ไปอยู่ที่สวรรค์ชั้นที่หก เขาเรียกว่าพญาสวัสดิมารกับ ลูกสาว สามตนก็คือนางตัณหาราคาอารตี เพื่อ จะคอยขวาง ขวางมิให้ ผู้ที่ดำรงอยู่ในกามคุณ ดำรงอยู่ในกาม กามภพนี้ขยับเลื่อนไปสู่รูปภพได้ เห็นว่ากามภพรูปภพอรูปภพ ที่ เราจะเห็นผนังโบสถ์ ที่เป็นรูปของพญามารมาชี้หน้ามาชี้ด้าด่าพระพุทธเจ้าที่นั่งว่าแผ่นดินนี้เป็นของเรามาทวง มาทวง ว่าแผ่นดินนี้เป็นของเราเราไม่ท่านมานั่งอาศัยไม่ได้ขนกองทัพพญามาร แต่พระพุทธเจ้าอ้าง บุญบารมีที่เคยทำไว้ตั้งแต่อดีตตั้งแต่อธิษฐาน ด้วย ตั้งสัจจะอธิษฐานแล้วหยาดน้ำลงไป พระธรณี ใช้บวยผมรับน้ำนั้นไว้เพื่อเป็นสักขีพยานเห็นไหม เมื่อพญามารมาข่มขู่มาตรูเขาเรียกมาตู พระธรณีจึงบิดบวยผมด้วยน้ำ ท่วมพญามารจนแพ้พ่ายพ่ายแพ้ไป ในที่สุด ต่อมา นางตัณหาราคาอารตีก็มาอีกตอนเช้าวันหลังวันหลังมาอีก เห็นเห็นพ่อตัวเองร้องไห้ มาอีกมาไล่รำ มาดู มาไล่รำ พระพุทธเจ้าก็ไล่ให้นางไปเสีย ไม่ติดใจในรสกาม คือการข้าม ถามว่าทำยากไหมยากมาก ยาก ยากมากในการปฏิบัติจริงๆเนี่ยการที่จะข้าม เรื่องของเรื่อง อกุศลกรรมเรื่องของกามกามคุณทำได้ยากมาก เพราะฉะนั้นให้เรารู้ซะก่อนว่ากามภพเป็นเช่นนี้ คนที่อยู่กับกาม คำว่ากามคือ ทุกสิ่ง ที่ประชาชนทั่วไปทำกัน ถูกเลขถูกหวยขอโชคขอลาภ มาขอพระอาจารย์ขอเลขสามตัวตรงหน่อยเถอะเดี๋ยวผม เราฉันจะมาสร้างศาลาให้สร้างกุฏิให้สร้างนู่นสร้างนี้ให้ อาตมาก็เฉย เพราะ มันเป็นเรื่องของ เราไม่ไปประมาทพลาดพลั้งเราไม่ไปล่วงเกิน โยมก็ทำหน้าที่ของโยมไปโยมอาจจะโชคดีมีเงินทองเข้าอาตอาตอาตมาก็ อนุโมทนา การถูกเลขถูกหวย นำมาเลี้ยงครอบครัวเพราะยังไม่พร้อมที่จะ ปฏิบัติธรรม ก็พยายาม พยายามสักวันหนึ่ง เราคงจะเลิก ได้ เรา หันหน้าเข้าสู่พระธรรมโดยเฉพาะ ถ้าเรารอ ถ้าอาตมารอ เรื่องถูกเลขถูกหวย ไม่ได้รอศรัทธา จากสาธุชน ก็คงจะไม่มีกุฏิอยู่ ป่านนี้ก็คงอยู่กลางเต็นท์กลาง ผ้าใบอยู่ คงไม่มีกุฏิ ไม่มีศาลา เพราะว่า ก็ยังรู้จักรู้สึกภูมิใจว่าไม่ได้ไป ได้มาเพราะ เงินเลขเงินหวยมามาก่อสร้างแต่ไม่ได้หมายถึงว่าอาจจะไปจับจ้วงผู้ที่ เล่นเลขก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย แต่เราเราพูดเรื่องอธิบายเรื่องสภาวะทางจิต สื่อสาร สื่อสารด้วยภาษา ไม่ได้มีประมาทพลาดพลั้งใคร หรือว่าไปล่วงเกินผู้หนึ่งผู้ใดแต่ว่าอธิบาย การปฏิบัติให้ฟัง ว่าการเจริญวิปัสสนาทางจิตต้องอาศัยสิ่งเหล่านี้ให้เข้าใจเรื่องภพ เพราะอะไรเวลาคนไปขอโชคขอลาภขอเลขขอหวย เพราะอยู่ในภพเดียวกัน จึงเกื้อกูลเกื้อหนุนก็ได้ เป็นบ่วงแห่งพญามารหรือบ่วงแห่งตัณหา เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่ารักใคร่ชอบพอยึดมั่นถือมั่น จึงก็จะเวียนมาบรรจบเนี่ย ในกามภพ เมื่อเราจะฝึกเจริญจิตตภาวนาเพื่อจะข้ามภพไปสู่รูปภพก็คือคำว่ารูปภพคือสมาธิ เป็นรูปแห่งการทำสมาธิ เขาเรียกว่ารูปภพ ต้องอาศัยอะไรอาวนกลับมาที่เก่า อาศัย การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก อย่างที่บอกลมหายใจเข้าออกเป็นรูปธรรม เป็นรูปก็คือธาตุ รูปธาตุ เราจำเป็นที่จะต้องยึดรูปก่อน ตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออกคือตรงไหน จมูก ลมหายใจเข้าออกตรงนี้กำหนด รู้ลมก่อน จับลมก่อน รู้ให้เท่าทันลมก่อน รู้การเกิดดับของการเคลื่อนไหวของลมก่อน ถ้าเราจับลมได้ลมก็จะใส แล้วก็ทรงเป็นสมาธิ จิตก็จะมีสภาวะเป็นหนึ่ง เมื่อเรารู้ ลมหายใจเข้าดังนั้นจึงเป็น เข้าเขตละ พอวิตกวิจารปิติสุขเกิดขึ้นเอกคตารมณ์เป็นองค์ฌานที่หนึ่งเกิดขึ้น จึงข้ามไปสู่ยัง รูปภพ เพราะฉะนั้นรูปภพจึงเป็นรูปของผู้ที่มีสมาธิ แต่ผู้ที่อยู่ในกามภพก็หมกมุ่นอย่างที่อธิบายให้ฟัง มีความรักความชัง มีความใคร่ มีความโมโห มีความเครียดแค้นพยาบาท มีกิเลสอยู่ว่างั้นเถอะ แต่ผู้ที่ข้ามไปสู่รูปภพ ถึงจะมีกิเลส แต่ว่า น้อยกว่า เบาบางกว่า เราสามารถ สร้าง เขาเรียกว่าปฏิบัติ ด้วยรูปสมาธิ ไปสู่ยังพระนิพพานได้ คือว่างจากตัวตนได้ ถ้าเรามีการพัฒนาด้วยปัญญา สติปัญญา เมื่อมีสมาธิแล้วจึงฝึกฝนด้วยปัญญาเนี่ยสืบต่อ เห็นไหม แต่ ผู้มีศีลธรรมดาก็จะอยู่ในหมวดของกลุ่มของ กามภพ แสดงให้เห็นว่าผู้ที่ยังรักษาศีลอยู่ชอบสวดมนต์ไหว้พระก็ยังอยู่ในกามภพ เพราะยังไม่ถึงสมาธิ ยังไม่สามารถข้ามภพได้ เมื่อไล่ไปไล่ไป สำหรับรูปภพนั้นเป็นเรื่องของพรหมโลก สิบหก ชั้น เป็นเรื่องของสมาธิ เรื่องของรูปสมาธิ เรื่องของ โลกุตตรธรรมด้วย รวมกันอยู่ ผู้ที่ยังไม่บรรลุถึงพระอรหันต์ก็ยังอยู่ที่นี่ รูปภพ ส่วนเรื่องของอรูปภพคือฌานสมาบัติ ฌานสมาบัติก็ได้แก่ นั่งไม่กินข้าวกินน้ำสองเดือนสามเดือนนั่งสมาธิ ตัวแข็งเป็นหิน โดยเฉพาะ ในสายพระ ที่ ข่าวๆก็คือ ฝั่งทิเบตนิยม นิยมรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าจะมาเกิดลามะอย่างเงี้ย รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าตายจากชาตินี้เราจะไปเกิดอยู่บ้านหลังนั้นมีชื่อว่าอย่างนั้นมีพ่อชื่อนั้นแม่อยู่ชื่อนั้นตัวเองชื่อนั้น เขียนทำนายไว้ล่วงหน้าแล้วตัวเองก็ตาย แล้วก็มาเกิดใหม่ตายด้วยฌาน เวียนว่ายตายเกิดพอใจ แต่สมาบัตินั้นที่พระพุทธเจ้า ในในตำนานในประวัติพุทธประวัติ พระพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้ เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว อันดับแรกที่พระองค์ทรงระลึกถึงก็คือ พระอาจารย์ พระอาจารย์ที่ทรงที่สอนสมาธิ เรียกฌานสมาบัติให้คืออสิตดาบสอุทกดาบส คำว่าดาบสนี่คือฤาษีนั่นแหละฤาษีนักบวชดาบส ตอนนั้นยังไม่นึกถึง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า นึกถึงอาจารย์ ก่อนอาจารย์ที่สอนสมาธินะ สอนสมาบัติก่อน เมื่อระลึกไปถึง พระอาจารย์ทั้งสอง จึงรู้ว่าทั้งสองได้ถึงแก่ มรณภาพแล้วไปอยู่ยัง ใน พุทธประวัติกล่าวว่าไปอยู่ยังอรูปภพคืออรูปภพ คำว่าอรูปภพก็มีสี่ภูมิ เป็นฌานสมาบัติเป็นสมาธิเรื่อง ของสมาธิที่ ในพระไตรปิฎกกล่าวว่าคล้ายๆกับพระนิพพานแต่ไม่ไม่เหมือนตรงที่ยัง ยังเป็นฌานเป็นฌานก็คือมีตัวตนอยู่ แต่มีความละเอียดประณีต อย่างเช่นเนวสัญญานวสัญญายตนะก็คือมีสัญญาในรูปในสังขาร สัญญาในสังขารมีบ้างไม่มีบ้างเหมือนจะมีแต่ไม่มีเนี่ยคำว่าสัญญาก็คือ จำ ทรงจำจำสังขารได้จำจำอารมณ์ตัวเองได้จำว่ามีหรือไม่มี ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นเรื่องของฌาน เป็นเรื่องที่กล่าวไว้ใน พระไตรปิฎกหรือกล่าวไว้ในพุทธประวัติ เรื่องอรูปภพ เราจึงเห็นว่ากามภพรูปภพอรูปภพมีข้อแตกต่าง อย่างพวกเราที่มาเกิดที่ก็ถือว่าเวียนว่าย เกิดเป็นมนุษย์แม้แต่พระพุทธเจ้า จะเกิดมาเพื่อสั่งสอนเวไนยสัตว์ก็ยังต้องมาเกิดกามภพ เพราะได้เรียนรู้ธาตุทั้งสี่ขันธ์ทั้งห้า เจริญตั้งแต่เป็นโพธิพระโพธิสัตว์เจริญบารมีมา ก็อาศัยมาเกิดที่ ภพมนุษย์ เป็นภูมิมนุษย์ไม่ใช่ภพ ภพก็คือกามภพเป็นหลักใหญ่ๆภูมิก็คือสถานที่เกิดคือชาติเกิด เกิดเป็นมนุษย์